สวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับ คลิปนี้อยู่กันที่สถานีรถไฟราชบุรีนะครับ อีกสักครู่จะมีขบวนรถเข้าจอดนะครับ เป็นรถเร็วที่ 169 กรุงเทพไปทางยะลานะครับ วันนี้ที่สถานีรถไฟราชบุรีก็มีผู้โดยสาร รอใช้บริการกันเยอะเลยนะครับ แต่ตอนนี้ขบวนที่ 169 ก็ ล่าช้าไปแล้วนะครับถึง 200 นาทีนะครับ อีกสักครู่ก็จะนำขบวนเข้าจอดที่ สถานีนะครับ ขบวน 169 มาถึงราชบุรี 21:33 นาทีนะครับ ก็ มาเหมือนเป็น ขบวน 167 ไปเลยนะครับ ใช้อัลตอม 4230 นะครับ โอ้โหชั้น 3 ขึ้นเพียบเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ 351 สับเปลี่ยนเสร็จแล้วหรือยังนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่169รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานียะลาครับ
ดูท่าผู้โดยสารน่าจะเยอะเลยนะครับ ต้องรอ 351 หรือเปล่านะครับ นะครับสินค้าก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รอ 351 ป่ะ รอ 351 ไหม ไม่ใช่สับเปลี่ยน นะครับ ครับ351สับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอได้ห่วงทางสะดวกมาแล้วครับ ในวันนี้นะครับตอนนี้ขบวน38ก็ ยังมาไม่ถึงนะครับ ได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะไปลีกกับ167ที่บ่อตะคอนะครับ ก็ถัดไปอีก2สถานีนะครับเดี๋ยวจะไป ผ่านบ้านคูบัวแล้วก็จะไปถึงบ่อตะคอนะครับ หลุมพิเศษ38ตอนนี้ล่าช้าไปแล้ว12ชั่วโมงนะครับ ก็สถานการณ์น้ำท่วมนะครับแถวๆชะอำนะครับ เดี๋ยวดูผู้โดยสารชั้น3กันนะครับว่า จะเต็มหรือเปล่านะครับ ก็ยังไม่ออกนะครับ ครับได้เวลาครับ
สำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่169เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีปากท่อ และสถานีเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไปครับ
ตู้แรกนี่เต็มแล้วนะครับ โอ้โหตู้สองก็เต็มนะครับ สงสัยจะเต็มทุกคันนะครับ เต็มหมดนะครับโอ้ น่าดีใจกับการรถไฟนะครับ ถ้าสถานการณ์ปกติมีผู้โดยสารใช้บริการเยอะแบบนี้ก็ดีนะครับ คลิปนี้จากลากันไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ